ดูนะมันจะหักมันจะหมุนล้อได้ เนี่ย
คุณพล play and learn together. สวัสดีค่ะวันนี้พลมีรถ Hot Wheels ใหม่ที่ จะมาโชว์พี่ๆนะคะ เป็นรถ Hot Wheels ขายขนมปังนะครับ ตรงนี้ มีปลั๊กด้วยมีปลั๊กปลอมอยู่ แล้วแกะเลย นะครับ
แม่ช่วยแกะไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้รถขายขนมปังเหรอ
ใช่
สีสวยเลยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนาะ
ใช่ ไม่มีแล้ว มีหลายคนที่
นี่ มันน่าจะเล่นมีลูกเล่นนะ มันค้างไหมลูก ไหนดูสิ
อยู่ข้างใน
อันนี้คือขนมปังสองแผ่นใช่ไหมวางบนมือแม่สิ ก็คือปิ้งปิ้งแบบนี้เฉยๆเหรอนึกว่ามันจะกระเด้งออกมา
ใช่
นี่มี
กดที่ขนมปัง
กดที่ขนมปังเหรอ
ใช่
ก็ขึ้นมาแล้ว มันแค่อย่างนี้แหละแค่เหมือนกับ เป็นลูกเล่นให้เราอย่างนี้ ไหนลองดูซิมันซิ่งไหม Hot Wheels นี้มันไม่ใช่รถเหล็กนะเนี่ย Hot Wheels อันเนี้ยมันเบาๆ
ใช่แล้วแต่รุ่น
เอ้าอุ้ยมันหมุนไอ้นี้ได้ด้วย อ๋อมัน
เข็นเฉยๆเป็นรถเข็น
เข็นเฉยๆเมื่อกี้มัน นี่มันไอ้นี้ได้มันหักล้อ มันเป็นที่ปิ้งขนมปังซื้อมาเพราะว่าขนมปังเลยนะเนี่ยก็คือให้กดเฉยๆ กดเล่นๆฟิว ดูนะมันจะหักมันจะหมุนล้อได้ เนี่ย มันหมุนได้คนดู เอา
แม่หมุน
อันนั้นพ่อถ่ายไปไม่ถึง <laughs> เอามา โอ้ซิ่งไหม
ซิ่ง
อ่ะโชว์เดี๋ยวคุณพลลาไปกับรถ
บ๊ายบาย
อะไรนะรถขายขนมปังของ Hot Wheels นะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย